ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม Phone Mela วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับสมาร์ทโฟนที่กำลังเป็นกระแสแรงมากในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ vivo วี ยี่สิบเจ็ด Pro รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อ รุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ vivo ตั้งใจยกระดับทั้งด้านดีไซน์กล้องการประมวลผลและการใช้งานให้สมบูรณ์แบบมากขึ้น สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือดีไซน์ของ vivo วี ยี่สิบเจ็ด Pro ปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาในลุคที่บางเฉียบน้ำหนักเบาและพรีเมียมมากขึ้นตัวเครื่องใช้วัสดุกระจกที่โค้งมนสวยงาม จับถนัดมือสีสันที่เปิดตัวนั้นบอกเลยว่าสวยสะดุดตา โดยเฉพาะสีโทนใหม่ที่เปลี่ยนเฉดได้ตามแสง ดูหรูหราและมีสไตล์ไม่เหมือนใคร ในเรื่องของหน้าจอ vivo วี ยี่สิบเจ็ด Pro มาพร้อมจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด เอฟ เอช ดี บวก Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ให้ความลื่นไหลทั้งเวลาเลื่อนหน้าจอ เล่นเกมหรือดูวิดีโอสีสันสดใสคมชัด และรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกทำให้การดูหนังหรือเล่นคอนเทนต์ต่างๆเพลิดเพลินสุดๆ ด้านประสิทธิภาพการทำงานรุ่นนี้มาพร้อมชิป MediaTek Dimensity แปดพันสองร้อย Ultra ที่รองรับ ห้าจี เต็มรูปแบบเร็วแรงและประหยัดพลังงานเล่นเกมกราฟิกหนักๆ หรือใช้งานหลายแอปพร้อมกันก็ลื่นไม่มีสะดุด แถมยังมาพร้อมแรมสูงสุด สิบสอง กิกะไบต์ และเทคโนโลยี Extended RAM ที่เพิ่มได้อีกทำให้สลับแอปไปมาได้อย่างรวดเร็ว สำหรับคนรักการถ่ายรูป vivo วี ยี่สิบเจ็ด Pro สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดเพราะกล้องหลัก หก สี่ เอ็ม พี มาพร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส รุ่นใหม่ทำให้ถ่ายภาพคมชัดแม้ในที่แสงน้อย กล้อง Ultra Wide แปด เอ็ม พี และกล้อง Macro สอง เอ็ม พี ก็ช่วยเติมเต็มการถ่ายในทุกมุม ส่วนกล้องหน้า ห้าสิบ เอ็ม พี Autofocus ถือว่าคมชัดระดับโปรเหมาะกับสายเซลฟี่และการทำคอนเทนต์โซเชียลสุดๆ ในเรื่องขององค์การถ่ายวิดีโอ vivo ก็จัดเต็มรองรับการถ่าย สี่ เค ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส พร้อมฟีเจอร์การสั่น Hybrid Stabilization ทำให้วิดีโอลื่นไหลไม่สั่นไหวนอกจากนี้ยังมีโหมด Vlog และ เอ ไอ Portrait Video ที่ช่วยให้คอนเทนต์ของคุณดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ด้านแบตเตอรี่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง vivo วี ยี่สิบเจ็ด Pro ใช้แบต สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ ที่สามารถชาร์จจาก ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาแค่ สิบแปด นาทีเรียกได้ว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบของคนยุคนี้มาก ใช้งานทั้งวันได้สบายโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดกลางทาง ซอฟต์แวร์ของรุ่นนี้ใช้ Funtouch โอ เอส สิบห้า บน Android สิบห้า ที่ปรับแต่งมาอย่างลื่นไหลใช้งานง่าย และมีฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามามากมายทั้งระบบความปลอดภัยการจัดการพลังงานและ เอ ไอ อัจฉริยะที่ช่วยให้ประสบการณ์ใช้งานดียิ่งขึ้น สำหรับราคาที่คาดว่าจะเปิดตัว vivo วี ยี่สิบเจ็ด Pro สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคและฟีเจอร์ที่ได้ เหมาะสำหรับทั้งคนที่ชอบถ่ายรูป เล่นเกมหรือทำงานบนมือถือเครื่องเดียว สรุปแล้ว vivo วี ยี่สิบเจ็ด Pro รุ่นนี้คือสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์รอบด้าน ทั้งดีไซน์สวยพรีเมียมหน้าจอคมชัดลื่นไหล กล้องเทพระดับโปรประสิทธิภาพแรงเล่นเกมหรือทำงานก็ไม่สะดุดแถมชาร์จไวทันใจใครที่กำลังมองหามือถือครบเครื่องในปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับ